มาดเน จังว่าต่อจากนี้ขอประกาศรายงานตนเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ยน้อแม่ให้ทุกคนรู้จักฉัน โอสิมาแสดงแหลม แม่ใหญ่เอ้ยนี่ละเด้อจานสำรอง แต่ว่ามันข่อยหลงบอกซื้อแล้ว <laughs> ข่อยแพงอย่างดีสำรองพะนะ สามต่อแต่สำอุดแล้วก็ยังบ่แพง <laughs> โอ้ยน้อแม่นี่ละเด้อจานสำรองแถมบ่ปลอมแปลงแม่แต่น้อยสำรองเด้อซื้อข่อยแต่เริ่มคังดอกก่อนมา หนึ่ง แม่ใหญ่โอ้ย จ๋าให้แน่แม่ใหญ่จ๋าแน่ เออ โอ้ยน้อแม่เสียสำรองนี่ดอกจ้าแนง พ่อแม่แต่งแต่เดิมจีดอกแม่เอ้ยแนงเสียสำรองดอกจ้าย่อมาจากจอสอรองเด้อแม่เด้อจอสอรอย่อมาจากจานสำรองบ่แม่นจอสอ รอย แม่เอ้ย จ๋าอีกนะแม่ มาเว้าง่าย บาดรุ่นสิเปลี่ยนเป็นแนวอื่นได้บ่น้อจ๋านี่เนาะ โอ้ยน้อแม่สำรองเด้อน้ำข่อยแต่เดิมที่พ่อแม่แต่ง จานสำรองคนผิวเนื้อดำแดงบอกแกงแกงลอดดอกข่อยบ่อำอึงดอกหนึ่งสอง การเทศเสียงน้อพี่น้องมัดยิ้มมาพ่อปั่นกลางเสียงบ่จาง เสียงบ่ใสกะแต่ว่าพอฟังได้ คันโยมพ่อโยมแม่บ้าน สีสวัสดสนใจเชิญเจ้าฟังอุตสวาในพอป้อนให้เหมือดป้อนลงหนีโลด มันสายไฟไหลขอย่านเจ้าล่ม โอ้ยน้อแม่ขันโยมแม่โยมพ่อบ้านศรีสวัสดิ์สนใจเชิญเจ้าฟังทางนี้ ขันโยมชอบของดี เชิญทางนี้สิพา เที่ยว แม่เอ้ยเทศมือนี้สลึงบาท จานสำรองบ่ขอเกี่ยว เด้อพ่อจานเด้อมาซอยบุญซอยท่านนี้พอเฮา สลึงหนึ่งอาชีพต่างบ่เกี่ยวกันสิรบกวนเจ้าภาพเพิ่น เด้อมาหาเด้อลาเด้อบ่รบกวนมาหาดอกสลึงหนึ่งอาชีพต่างเกิดแล้วแต่เขาเศร้าใส่ละลูกซุมือนี่ <laughs> เขาว่าใส่ดอกก็ไว้แต่เสียค่าน้ำค่าไฟซะ <laughs> อ้าวเทศมือนิ่ง ชัยยน นางแดงเอ้ย20 บาทจานสำรองกับบ่เกี่ยว มาซอยบุญซอยท่านกล้วยอ้อยซอยปีมุนี่ไว้แต่ทำบุญบ้านเฮากับบ่ว่ากันเด้อ เพราะว่าสร้างอูดแล้วว่าอาจารย์เอ้ยว่าสั่นกันมาบ้านศรีสวัสดิ์เฮานี่บ้านผมนี่อาจารย์บ่ต้องเบ้าเลี้ยงเงินเลี้ยงทองอยากอายเพิ่นพี่น้องบ้านนี้ว่าตะเทศขึ้นตำกันมาตัวพนามาเสียมาแถมสมพานพนะ ขออย่างเดียวเด้ออาจารย์พนะสร้างอูดแล้วว่าแม่นหยังล่ะอาจารย์มาบ้านนี้ห้ามเอายามน้อยมาพนะมันสิใส่เมียบ่เหมือดว่าสั่นว่าแม่ใหญ่ ก็เลยตั้งใจก็เลยเอามาเทิงยามเทิงกระเป๋าไปเหลือเบิ่งในเปียงพุ่นล่ะลอง <laughs> เบิ่งเสียงให้มันเต็มเด้อมื้อนี้เด้อ อ้าวจังมาเทศมือนี่ นี่ราชนเอ้ยใส่ละนี่ราชนอยู่ใส่ละ50 บาทก็ไม่เกี่ยว นะจ๊ะ นะฮะ โอ้ยน้อแม่ของอย่างเดียวว่าแต่มีแบ่ง โอ้ยขาดซะนอลิ้นนี่เนาะ เนาะ สำรางไข่ หนึ่ง เมื่อยบ่เป็นแล้วก็ว่าทองสร้างอุดเอ้ยโอ้ย น้อย น้อง